ตอนนี้ผม มีโอกาสได้มาที่ มัตสึโมโตะ นะฮะจังหวัด นิงาตะ นะครับ แล้วก็ตรงที่ผมยืนอยู่นี้คือ เขาเรียกว่าเป็นวาซาบิฟาร์ม นะฮะ หลายคนรู้จักวาซาบิ เวลาเรากินปลาดิบของญี่ปุ่นเนี่ยกินซาซิมิ กินซูชิเนี่ยมันจะต้อง แตะแตะวาซาบิหน่อยนะเพื่อเพิ่มรสชาติความเผ็ด ให้มันจัดจ้านขึ้นมาหน่อย แต่ตอนนี้ผมจะพามาดูว่าที่เขาปลูกวาซาบิหรือ การผลิตวาซาบิ หัววาซาบิเป็นยังไง บางคนอาจจะรู้แต่บางคนอาจจะยังไม่ทราบนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน นะ นี่คือต้นวาซาบิ
こっちの方がいいんじゃない？
วาคัตตะ ลวกแล้วก็นี่คือหัววาซาบิ นะฮะนี่คือหัวมันนะครับ นี่คือที่เราเห็นอยู่นี่คือแปลงวาซาบินะฮะ ผมถึงบอกไว้ว่า วาซาบิเขาจะต้องปลูกในน้ำไหล น้ำลำธารนะฮะ แล้วก็น้ำจะต้องเย็น นะฮะ น้ำจะต้องเย็นแล้วก็ น้ำจะใส นอกจากเราจะ ชมวาซาบิแล้วดูสวนวาซาบินะเนี่ยวาซาบิด้านหลังนี่ครับ ตรงนี้ก็ยังมี เขาเรียกว่ามี โคโย นะฮะ จุดชมวิวที่สวยงาม เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันนะฮะ แล้วก็ดู แปลงวาซาบิไปด้วยนะครับ นี่ครับถ้าเกิดว่าท่านใดมีโอกาสได้มา เที่ยวมัตสึโมโตะนะฮะ ก็ลองมา เที่ยวที่ฟาร์มวาซาบิฟาร์มดูนะฮะ รับรองว่าไม่ผิดหวัง แต่ถ้ามาช่วงโคโยก็จะเนี่ยก็จะสวยแบบนี้ฮะที่เห็นด้านหลังเนี่ย แต่ถ้ามาช่วงปกติก็จะ เป็นสีเขียวธรรมดานะครับ แล้วก็มาเลือกซื้อหัววาซาบิกลับไปลองไปบดทานกันดู กินกันดู หรือจะกินสดๆกันดูก็ลองดูนะครับ ผมว่ามันน่าสนใจดีนะครับ
パパ行くよ。
ยังมีอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวจะพาชมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาซื้อวาซาบิ ให้ วาซาบิโนซอสซอสตครีมวาซาบิ
わさび、はい、これでよろしいですか？
ให้ ให้
はい、お、おい、一つ。
一つです。
さんびゃくきゅうじゅうえんです。ろっぴゃくじゅうえんのお返しです。
レナは食べません。
はい、ありがとうございます。
はい、子供も食べれます。はい、どうぞ。
นี่ครับ อันนี้คือทำจากวาซาบินะฮะ แต่เขาบอกว่า เด็กก็กินได้ เด็กก็กินได้นะครับ เดี๋ยวลองกินดูนะฮะ
ね、食べてみて。
นะฮะ เดี๋ยวลองกินดูนะว่ามันจะเผ็ดไหม
おいしい。辛い？
มันไม่มีรสเผ็ดของวาซาบิเลยนะฮะคาราคุไนให้ทำไปเต็มเลย
えー、でもでも
อืมคาราคุไน本当に辛くないちょっとちょっと食べる
やばいな。
辛くないちょっとมา คือลูกสาวผมเขากลัวมันจะเผ็ดนะฮะ แต่ตอนนี้รู้แล้วว่ามันไม่เผ็ด ตอนนี้รู้แล้วว่าไม่เผ็ดนะฮะโอชิเดสกะ
うん。
โอชิใช่ไหม อร่อย อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะ
อืม これ一つ。
これ一つ。
はい。
せんにひゃくえん。
はい。はい。ありがとうございます。ตรงนี้เรียกว่ามีวาซาบิแน่นอนนะฮะ คือของแท้ที่เขาบดมาแล้วนะฮะ แปดสิบกรัม หนึ่งพันเยน ก็คือประมาณ เท่าไหร่อ่ะ สามร้อยบาท สองร้อยกว่าบาท เกือบสามร้อยบาทนะ はい、お願いします。หนึ่งพันเยนนะ
よろしいですか？
はい。はい、ありがとうございます。หนึ่งพันเยนนะครับ